เห็นแล้วเห็นแล้ว ถ้าถ้ามีแตะเว้าโทรศัพท์ไอ้ถ้ามีแตะเว้าอันมันสิหลงป่าเนาะจ้ะ มันสิหลงป่าฉะนั้น เห็ดถืกลมก็สิแห้ง ถืกลมแน่บ่ได้ดอกจ้ะเห็ดไอ้พวกเนี้ยคันถืกลมแน่ก็สิเป็นลักษณะนี้จ้ะแห้งเราก็สิดำไปเลยแห้งเราสิดำลักษณะนี้ คันถืกลมนะจ้ะเห็ดดำ เพิ่นเลยเอิ้นเห็ดดำมั้ง สวย ดอกขาดกับขา พี่ค่ะ เป็นแถวเลยคุณ เป็นแถวเลยจ้ะ ตัวกสิพาทุกคนเก็บก่อนเนาะ ใส่มือถอนเลย ทำความสะอาดที่บ้านเอาเนาะจ้ะ อาจจะ พาพี่ๆน้องๆหาเก็บเห็ดไว้กินเนาะค่ะ สวีเดนเฮากะจังซี่ล่ะ ฮ้อนกะบ่กี่เดือนแล้วก็สิมีหนาวไปเลยเนาะค่ะ ฮ้อนน้อยๆแทบสิบ่มีฮ้อน หนาวไวค่ะเวลามันมีแดดเพิ่งกับฟ้าวกันกอบโกยความสุขเอาวิตามิน พากันอาบแดดเนาะค่ะ พากันอาบแดด ตัวละบ่อาบแล้วตัวแรงของป้ากับฮ้อนคือกันซ้ำอาบแดดละจ้ะ แดดอยู่นี่ ถ้าออกถ้าตากแดดก็ฮ้อนถ้าเข้าห่มก็หนาวเลยจ้ะ แดดประเทศสวีเดน เห็ดดำนี่ก็โลละแพงอยู่เด้อค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็โลเกือบร้อยพุ่นนะจ้ะ เกือบร้อยโคนนะคะ ร้อยโคนก็สามร้อยบาทเฮาพุ่นละจ้ะ สามร้อยยี่สิบบาทเฮา นี่ค่ะ พี่ค่ะป้านดอกไม้ป่า เบิ่งนะค่ะ ต่อพาเบิ่งดอกไม้ป่าหมองนี่จ้ะอู้ยงามคักแท้อีพ่ออีแม่ เบิ่งจ้ะ เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ มันเกิดอยู่น้ำสายทางสัตว์ยางเนาะจ้ะ เป็นแถวอยู่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ว่ามันยังกรอบไหม มันกรอบแห้งค่ะ เพีย เป็นแถวเลย กะสีหกแน่เนาะจ้ะ หก แต่ว่าขายาวเด้ ขายาวแห้ง เก็บมันดี โอ้ยเนาะ สั่งบ่เมียบ้านเดือนนี้แท้สิหอบไปให้อีแม่กินอยู่บ้าน ยำปุ๊ดๆเนาะ ยำอ้อนอ้วนรัวซะแล้ว นี่ค่ะ พี่ ทางพี่เนาะ เต็มอยู่ไหม คือบ่ได้เมียบ้านเดือนนี้เด้ เมียบ้านเดือนนี้ก็บ่ได้ละจ้ะ โรงงานเพิ่นโรงงานต่อเพิ่นบ่ได้ปิดเนาะจ้ะ โรงงานเพิ่นปิดปีใหม่ ต่อก็ได้ลาเพิ่มอยู่เบิ่งขายาวๆค่ะ ถอนเอาทีละดอกสองดอกก็ได้เด้อ เห็ดเด้อจ้ะ ปาดอีพ่ออีแม่ เว้าดูจักหน่อยเด้อค่ะจังม่วน คันบ่เว้ามันบ่ม่วนเนาะ เก็บมากองไว้ต่อก็สิตัดขาเนาะค่ะบัดนี้เนาะถ้าตัวบ่ซี่ให้เบิ่งทุกคนก็สิบ่เห็นดอกเนาะจ้ะว่า อันใดเป็นเห็ดเนาะจ้ะ มันคือกันกับใบไม้ค่ะ จ้ะ มันก็นั่น ต่อกับเก็บเห็ดกับจังซี่แหละเนาะค่ะมันบ่เป็นพืช มันบ่เป็นพืชแต่ว่าก็ เก็บได้ไวอยู่ดีล่ะเพราะว่าเขาเอาทีละดอกก็จริงมันมันมันหลายอยู่แต่ว่ามันบ่เป็น มันบ่เลี้ยงกันสืบลืบในปาดเอานะคะมันเป็นเห็ดจกเอาเนาะ มันเป็นเห็ดจกเอา จ้ะเพียทางปุ่นก็เต็มอยู่ กระตาตอดอยู่ใส่ละ กระตาน้อยกอยใจมันนี่บ่ถือถังแล้วเด้อ บ่ได้ถือถังแล้วจ้ะได้ซ้ำเพราะว่าได้ซ้ำใดก็เอาเนาะจ้ะ แต่ว่าก็อยากได้หลายอยู่เข้าป่าแต่ละเทียโตก็อยากได้หลายๆไป ไปไว้ ถ้ามามือหนึ่งต่อก็เฮ็ดคลิปไว้สามคลิปสี่คลิปเนาะค่ะ สัวสีสัวสีไอ้เบิ่งจบก็สี่มื้อจังซี่นะป้าหนึ่งก็สี่วันจังซี่เนาะค่ะ ป้าตรงนี้ต่อบ่เคยมาเลยค่ะเป็นครั้งแรกที่ต่อมาต่อมาสำรวจเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ แต่ว่า ป้าเห็นต่อเห็นงามๆเลยย่างเข้ามาเนาะจ้ะ แฟนต่อกับบ่ฮู้จักจุดนี้คือกันเด้ เอ้ยคือเห็นเห็ดเหลืองหลายอยู่ค่ะแต่ว่ามันเน่าพุ่น เต็มอยู่จ้ะ เห็ดเหลืองหลายอยู่มันยังเน่าเนาะ ทางพุ่นเต็มอยู่ พุ่นเต็มอยู่ค่ะทางพุ่นเนาะ นี่จ้ะก็เอาก็ก็เอาได้อยู่ ก็เอาได้อยู่เนาะจ้ะ เออว่ะ ป้านี่มีเห็ดอยู่เนาะค่ะ มีอยู่ จะเห็ดเหลืองเต็มด้วยไหม ทางพุ่นเต็มอยู่ค่ะ แต่ว่าดอกบ่งามโต้คิดว่า หมองนี้ต้องมีคนมาเก็บอยู่ล่ะเพราะว่ามันบ่มีดอกเน่า เพียงแต่โต้บ่เคยหู้มาก่อนว่าหมองนี้มีมีป่าเห็ดเนาะค่ะ อาจสิมีคนหู้อยู่ ย่างต่อเหนื่อยต้องย่างย่างลัดเขา ไปหาสืบป่าใหม่มา เลยเป็นสงสัยย่างลัดเขาขึ้นมามาตำหม่องเจ้าของเคยเก็บละค่ะ ย่างลัดมากับบ่ไกล เป็นบุญเป็นคุณอยู่เนาะจ้ะ คันย่างกลับคืนสิไกลมันมันย่างลัดขึ้นมาถือหมองเจ้าของเก็บปั๊บ เห็ดเหลืองก็ยังสวยงามอร่ามอยู่คือทอง งวดนี้สามีต่อสิได้กินเห็ดแล้วล่ะค่ะ เสียเป็น เห็ดสเต็กเนาะค่ะมื้อวานนี้ไปพากันไปหั่นละไป ไปซื้อ ของค่ะวันนี้ก็ สิได้เฮ็ดสเต็กให้เพิ่นกินค่ะ งามเนาะค่ะ ดอกก็งาม ขาก็ยาว <laughs> เออเนาะ เจ้าเอ้ย เพิ่นเกิดอยู่เงาสน อันนี้มันเป็นป่าสนน้อยเนาะจ้ะ ป่าเป็นสนน้อยต่อมาหาเก็บอันเห็ดดำตลอด มาหาเก็บเห็ดดำอยู่ป่าสนน้อยป่านี่ประจำจ้ะ มันสิดอกงาม ดอกงามดอกใหญ่ นี่จ้ะ เห็ดแซ่บอ่ะ แต่ว่ามันเน่าแล้วจ้ะ เห็ดอันหนังไก่ หนังไก่อีกพันหนึ่ง มักเป็นบางคนนะจ้ะ ส่วนตัวมัก มักอยู่แซ่บอยู่ นี่ค่ะ มันใบสนเต็มเลย <laughs> ใบสน เต็มเลยจ้ะ อุ้ย ลากๆอยู่ เอามือต่อเก็บทางล่างก่อนด้วยจ้ะ เบิ่งเห็ดไปก่อน เบิ่งเห็ดจุดนั้นไปก่อนเนาะ นี่จ้ะ วางมีดก่อนแหม่ มีดกับบ่วาง เห็ดก็สีดำ สีดำไปกับดิน ดินดำดี ทำพวกเพิ่นเอิ้นเห็ดดำเนาะ ฮู้จักแล้วล่ะบัดนี้บ่เถียงเพิ่นดอก เพิ่นเอิ้นเห็ดดำก็ถูกต้องแล้วล่ะ มันเฒ่ามามันก็ดำ ตอนตอนนี้เฒ่าก็เป็นสีน้ำตาล ตอนนี้โต้ก็กำลังอวยกลับคืนหารถเนาะจ้ะ อวยกลับคืนหารถ ก็เก็บพอหอมปากหอมคอกันเนาะจ้ะ เอาพอม้วนๆหอมปากหอมคอพอมีแนวให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้หลายๆคนก็ ไอ้นั่งคุยกันอยู่บ้านเนาะจ้ะ แต่ส่วนตัวก็ขอเอาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ เอาเห็ดให้เบิ่งก่อน คุยกันเดี๋ยวมันได้คุยอยู่ดอก หน้าหนาวหลายเดือนอยู่ค่ะ หน้า winter หิมะลงนี่ก็สิได้เอาหิมะอวดกันได้คุยนั่งคุยกันอยู่เฮียนหลาย เดือนอยู่เนาะ เอาเห็ดไว้ถ้าพี่น้องเบิ่งนำก่อน เบิ่งเพลินๆก่อนนะจ๊ะ เบิดหน้าเห็ดแล้วก็เบิ่งเห็ดไปนำก็ได้ดอกเด้อ ต่อก็สิเอาลงให้เบิ่ง มันจังบ่ลืมกัน บ่ลืมเห็ด เบิ่งมวนๆสะสมกันไป เบิ่ง นั่งเว้าผู้นั่นก็เว้าคือเก่าผู้นี้ก็เว้าคือเก่าเว้าประวัติไปเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามันก็ธรรมดาล่ะ เว้าสู่กันฟัง มีหยังดีๆก็เว้าสู่กันฟัง ข่าวสารนี่หยังก็ว่ากันไปก็ว่าเนาะ เกิดอีหยังขึ้นแต่ละมื้อแต่ละเว็น ทางตอด บ่ทันได้เป็นน้ำแข็งเด้อพี่น้องเอ้ย ทันได้มีหิมะอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าก็บ่อยากทันได้มีดอก <laughs> เพิ่นว่าสิมามื้อนี้ก็ทันได้คือคือทันได้เห็นมาอยู่ล่ะคืออากาศร้อนอยู่ แต่ว่าคันอากาศประมาณส่ำนี้ส่วนมากก็หิมะมันสิลงมายามมื้อแลงเนาะค่ะคันฝนตกมันก็สิลงมาคันฝนบ่ตกมันก็บ่ลง นี่ต่อก็สิไปตัดขาอยู่บ้าน ค่ะได้อยู่มื้อนี้เนาะ ไปค่ะไปหารถเฮากันบัดเนี่ยค่ะมื้อนี้ก็ได้ สองตะกร้านี่อยู่เนาะค่ะกับเก็บใส่ถุงสิไปตัดขาอยู่บ้านเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ หมดหน้าเห็ดเก็บเห็ดขายแล้วนะจ๊ะพี่น้องต่อไปนี่ก็เก็บไว้ถ้ากินเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อหล่าพาเพลินด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ